รับจากมือพระคุณเจ้าขึ้นอาสนะเรียบร้อยแล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและกราบพระรัตนตรัยตามลำดับโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อิมินา สกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำสมาทานเบญจศีลพร้อมกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัตถายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยังปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยังปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจ
โก กาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ เมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทันตังเทเมพลังปฏิกโตรัตเสนมารันตานาทิตั มวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเรสมปิยุติตสัพพะรัตติงโทระพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
สาธุ ลำดับต่อไปเป็นการถวายผ้าพระพุทธขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง โภชนัง พุทธกังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ลำดับต่อไปเป็นการถวายทานแด่พระคุณเจ้านะครับ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันมีบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ญาติมิตรทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ โอกาสโกเจริญพร
มาสถานีได้รับความเมตตาจากหลวงลุง พระมหาราเชนอัคคธรรมโมเป็นองค์ผู้แสดงธรรมนะครับ ผู้แสดงธรรมโบราณธรรมโบราณนี้เดี๋ยวนี้จะหายเรียกธรรมกถึก คือผู้รู้แจ้งในธรรม น่าจะเป็นองค์แสดงธรรมนะครับ ลำดับต่อไปนี้จะเป็นเวลามงคลชีวิตของทุกท่าน ที่จะได้ฟังพระธรรมเทศนา ขอทุกท่านได้โปรดตั้งจิตเป็นสมาธิ สดับฟังพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นบุญกุศลและเป็นมงคลชีวิตของทุกท่านสืบไป ธัมมาจะโลกาธิปติสหัมปติกะอัญชลีอันติวลังพยาจตา สันติทัสตาปรทัพพชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
สิริสุขพระพุทธศาสนายุกาล นับจำเดิมแต่วันปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น บัดนี้ล่วงได้ 2,564 พระพรรษา ปัจจุบันในสมัยสุรทินที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2564 พระพรรษา วันนี้เป็นวันแรม 14 ค่ำ เดือน 9 เดือน 9 หมดวันนี้ ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะพึงกำหนดนับแห่งวันปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มีด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจะโยนิโรโทจะ เอวังวาทีมหาสมโนตี ติณบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อ เฉลิมฉลองศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เมื่อกี้นี้บอกวันที่16วันที่6 กันยายน ในยุคปัจจุบันนี้ โรคภัยไข้เจ็บนานับประการบังเกิดขึ้น